This we trying to set up the bamboo stick for the pachida
อือ ฮึ
to clap up like this.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บผักชีดำที่เราปลูก เก็บแบบนี้ตากแบบนี้จะได้ขึ้นมาเยอะๆ แบบนี้ก็เก็บได้ แบบนี้นี่ทำชา
แล้วยอดอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะแบบนี้ก็ทำกินผักเก็บอาหาร ใช่ไหม
อืม
ได้
Here, Lila.
ลายเสือ และผักกะมะเขือพริก ถั่วยาว
พาไปดูสวนลายเสือกันไหมคะ ไปค่ะ ตามน้องไปเลยค่ะ
ที่ป่าอะไรแม่ล่ะ อันนี้ถั่วลายเสือแต่ว่าเวลาที่เราเอาออก น้ำไม่มีใช่ไหม
อืม
แห้งดินแห้งแล้วเวลาที่เอาออกมันไม่ออก หมดเลย
หมายความว่าตอนที่เราถอนก็คือ
อืมถอด
เอาจะเอาผลผลิตเนี่ย ถ้าดินมันแข็งอ่ะเราจะต้องพรมน้ำก่อน
ค่ะคงอันนี้จะคมนะทำนะ
อ๋อ อันนี้คือกำลังจะพรมน้ำเพื่อที่จะถอนถั่วลายเสือนะคะ
ว้าว
เห็นไหม พอมันไม่มีน้ำมันก็จะแข็งมาก
แข็งมาก
นี่นะคะถั่วลายเสือ
แข็งมาก
เห็นไหมเม็ดใหญ่โตมโหฬาร อันนี้เป็นออร์แกนิกนะคะ ไม่ใส่อะไรเลย
ออร์แกนิก ใส่แต่บุกชีอย่างเดียว
ใส่อะไรนะลูก
บุกชี
บุคชีคืออะไรคะ
เป็นปุ๋ยนั่นแหละ
อ๋อ
ที่เราทำธรรมชาติเอาขี้หมาละ อะไรข้างข้างคาขี้ข้างคา อันนี้เป็นผักแคลขา และอันนี้กะหล่ำ
แคลตัดยังไงอะคะ
ตัดทีละใบค่ะจะได้เอาออกใหม่
อ๋อ
จะได้เอากินหลายรอบ ที่ตลาดอะไข่แพงมากเลยนะครั้งนี้ก็10 บาทแล้ว
แล้วนู้นผักอะไรคะน้องมิว
ค่ะกะหล่ำดอกค่ะ
กระหล่ำดอก
อันนี้ดอกแล้วดอกมาแล้ว
ว้าวมีแล้วนะคะดอก นี่ค่ะหลักฐาน ไม่มีการฆ่าแมลงนะคะ <laughs> มานี่ค่ะตัวเลยค่ะ ปรับเขาให้
อันนี้ก็กินขึ้นแล้ว
อันนี้ได้ขายบ้างป่ะลูก
ได้ขายค่ะ ได้ขายได้ ขายและขายกินกินให้ชาวบ้านมาเอากิน อันนี้มะเขือวงกลม
มะเขืออะไรนะมะเขืออะไรนะลูก
มะเขือวงกลมค่ะ <laughs> อันนี้มะเขือวงกลมนะคะมะเขือยาวอยู่โน่นค่ะ โอเค อันนี้ผักเชียงดา ค่ะกับ ขาย อร่อยอร่อย